ได้ครับเทนมครับนี่คือการทำของพีเคนะครับ เทนมลงไปแล้วนะครับเทหมดกล่องเลยไหมหมดกล่องเลยเทลงไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัว
คราวนี้ก็จะใช้โกโก้คั้นนะครับ เทลงไปครับโกโก้คั้นเทลงไปกี่ เยอะไหมเยอะไหมโอ้โหใช้มือกำหนึ่งกำมือเลยเหรอโอเค
หนึ่งมือ
โอ้ น่ากินไหม
เต็มมือเต็มมือ้
โอ เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่ากินไปแล้วหนึ่งถ้วย กินไปแล้วหนึ่งถ้วยครับแล้วเขาจะทำสำเร็จไหมครับอีกคราวนี้ครับ ขอดูหน่อยนะครับ เริ่ม เอาอีกแล้วครับ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆครับ
ทำไมโกโก้มันผสมกับนม
ผสมโกโก้ผสมกับนมมันก็จะได้สี น้ำตาลน้ำตาลอะไรภาษาอังกฤษอะไร ภาษาอังกฤษน้ำตาลอะไร brown
ว้าว
brown
เยี่ยม
เบลียว
แบบ
น้องๆเห็นไหมครับทำกินเองได้สบายเลยนะครับโอ้กินฝอยทองด้วย ฝอยทอง อ้าว คอยดูนะครับว่าเขาจะกินนมโกโก้คั้นหมดหรือเปล่า นี่คือการปรุงของ PK เองนะครับ เช้าสดใสนะครับต้องทานอาหารให้ครบ5 หมู่นะครับ <laughs> ตอนนี้กินหมู่หนึ่งครับตอนเที่ยงจะไปกินหมู่สองครับ บ่ายหมู่สามครับเย็นเย็นหมู่สี่ครับตกมืดๆครับจะไปกินหมู่ห้าครับครบ5 หมู่แล้วเย้ <laughs> ตลกไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตลกไปหรือเปล่า
เลิก
พ่อจะตลกไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยสูตรไหนเนี่ย ฝอยทอง ผสมกับ อะไรนม
นมกับ
กับโกโก้คั้นเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหมนะหันหน้ามาแล้วทำนิ้วอร่อยไหมโอ้โหสุดยอดสุดยอด คงไม่มีเชื้อชาวจีนนะคราวนี้นะ <laughs> เอาอีกแล้วครับเขา ปรุงรสใหม่อีกแล้วครับ คิดประดิษฐ์ใหม่เองอีกแล้วครับ อ๋อใส่ฝอยทองลงไป ในช้อน เดี๋ยวเขาก็ กินไปก่อนแล้วก็ตามไปด้วย นมรสชาติมันเป็นยังไงก็อยากจะลองเหมือนกันนะ ว่ามันจะอร่อยไหม อมเน่าไม่ การแข่งขันนี้สำหรับ เด็กชายพีเคคนเดียว กับผู้ท้าแข่งขันเด็กๆทุกคนใครจะทำได้ใช่ไหม เด็กๆคนไหนจะท้าประลองกับพีเคในการกินโกโก้คันผสมนม
แต่
เชิญ ท้ามาได้เลยหมูเย่ กินแล้วจะเป็นไงร่างกายเป็นไง
กันค่ะ
แข็งแรง ตัวก็จะสูงด้วยถ้าใครกินนม สูงมากเลยครับดูสิครับโอ้โห
ไหนขอดูหน่อย
ซูมไปดูเลยซูมไปดูโอ้โหสูงมากยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยครับซูมโอ้โหสูงมากเลยครับ โอ้โหสูงมากเลยกินนมแป๊บเดียวยังสูงเลยนะเนี่ย
กินมื้อเที่ยง นี่มันมื้อเที่ยง
โอ้ยมื้อเที่ยงที่ไหนล่ะนี่มื้อเช้ามื้อเช้าแสนอร่อยโกโก้คัน
พ่อตีนหนูเย็น
โอ้โห ท่าทางจะถูกใจ กับขนม ฝอยทองครับ ไหนดูซิใกล้หมดยังโอ้โหโกโก้คันไม่เหลือแล้วนะเนี่ย โกโก้คันหมดแล้ว นมก็ใกล้หมดแล้วด้วย สุดยอดเลย
ถ้าโกโก้ขันหมดเดินจะยกโต๊ะ
ยกซดไม่ใช่ลกตด <laughs> ถ้าโกโก้คันหมดเขาจะทำการ ยกซดนะครับ เอาแล้วเอาช้อนวางตรงนี้ วางก่อน ดูนะครับเขามีเชื้อชาวจีนอีกแล้วครับ จะทำการยกซดโกโก้คันให้ดูนะครับ
หนึ่ง
1 2
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพ่อนับ
1 2 3เบาๆ เราจะมาดูถ้วยกันนะครับว่าเขาจะทำสำเร็จไหม สำเร็จไหมนะเขาจะทำสำเร็จไหมนะ ครั้งนี้รู้สึกนานกว่าครั้งแรกนะครับ ขอดูหน่อยว่าหมดไหมโอ้โห ดูกันหน่อยคว่ำจานให้ดูหน่อยสิ ไม่เหลือเลยเห็นไหมหมดเกลี้ยงเลยครับเฮ้ยไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้ เอากระปุก หมดแล้วพอยัง
ไหนอะ